สวัสดีครับพี่หน่อยครับ ทำอะไรอยู่เอ่ย อ่ะบอกมาเร็ว เอ้ามาถ่าย
นี่น้องบอลเลยนะชายหาดที่นี่อย่างดี
พร้อมกัน สวัสดีครับนี่บอลกับพี่หน่อยนะครับ
ไม่ดูดิ
บันทึกแล้วบันทึกแล้ว
ไม่ นี่ดู
ตอนนี้ record แล้วนะครับกำลังบันทึกอยู่ นี่คือพี่หน่อยนี่บอลนะครับนี่คือทะเลนะครับ อยู่หาดอะไรครับพี่หน่อยบอกไปเร็ว
ผมบอกตั้งหลายครั้งเลย
นี่แล้วก็แล้ว
หาดหนาใต้
หาดนาใต้นะครับคุณผู้ฟังครับ คุณผู้ชมครับดูเลยนะครับตอนนี้เราจะพามาเที่ยวหาดนาใต้นะครับแล้วก็นี่คือเสียงหัวเราะของคนทำกับข้าวฝีมือกุ๊กมือเด็ดนะครับวันนี้ก็คือว่า เป็นคนทำกับข้าวอร่อยมากที่สุดในโลกนะครับทำให้พิธีกรกินด้วย ล้อเล่นนะครับไม่ใช่พิธีกร สวัสดีครับ
อะไรอะน้องบอล
มีบันทึกอยู่ record อยู่เห็นไหม record อยู่ไฟแจ้งดับแจ้งดับ นี่คือบริเวณรอบๆ ทำไมทำหน้าเก๊กซิมอยู่ครับ
น่าเช็คซิมแล้ว นี่ว่าพี่เลยว่าทำไมน้องมดไม่อ่านหนังสือมาอ่าน ถือว่าไม่อยากอ่านแล้ว นี่มาดูดิ
เดี๋ยวเพิ่งปิดเดี๋ยวเพิ่งปิด
ไม่พี่น้อยจะดู
ไม่อย่าเพิ่งปิดอย่าเพิ่งปิดเดี๋ยว
พี่น้อยจะดูพี่น้อยจะดูไงจะดูเนี่ย
ไม่ถ่ายเอาไว้เล่นๆไง
เขาดูแบบไหนเขาดูแบบไหน
เนี่ยเราก็ถ่ายไปเรื่อยๆไง มันจะเป็นได้ยินเทศ
ไปเดี๋ยวข้อมูลมันก็เต็มแล้ว
แป๊บนึงแป๊บนึง มันจะบันทึกแล้ว
เดี๋ยวข้อมูลก็เต็ม